วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศการเวิร์กช็อปสนุกสนุกวุ้นนางเงือกสร้างอาชีพ กับเมนูวุ้นขนมหม้อแกงเผือก เป็นเมนูวุ้นที่ทำง่ายสุดเก๋แสนอร่อย เรียนแล้วนำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้จริง เพียงแค่มีผงวุ้นตรานางเงือก ก็สามารถเนรมิตเมนูอร่อยๆได้แล้วล่ะค่ะ เราจะมาเริ่มทำวุ้นหม้อแกงเผือกกันก่อนค่ะใส่ไข่ไก่ลงในภาชนะตามด้วยน้ำตาลปี๊บ เผือกนึ่งสุกบดละเอียดและใบเตย ขยำให้เข้ากัน เตรียมไว้ ใส่ผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือไทย น้ำและกะทิ คนให้เข้ากัน เทส่วนผสมเผือกที่เตรียมไว้ คนให้เข้ากันอีกครั้ง นำขึ้นตั้งไฟ คนจนเดือด ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนให้เข้ากันจนเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟ ตักวุ้นหม้อแกงเผือกใส่ลงพิมพ์ที่เตรียมไว้ รอจนเซ็ตตัว ต่อไปเรามาทำวุ้นกะทิกันค่ะ ใส่ผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือไทย น้ำ และกะทิ คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟ คนจนเดือด ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนผสมให้เข้ากันจนเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟ ตักวุ้นกะทิลงบนวุ้นหม้อแกงเผือกที่เซ็ตตัวแล้ว รอจนวุ้นกะทิเซ็ตตัวขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำวุ้นคาราเมลกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง จนกระทั่งน้ำตาลทรายละลาย เป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วปิดไฟ เติมน้ำและผงวุ้นตรานางเงือก คนผสมให้เข้ากัน เปิดไฟแล้วคนจนส่วนผสมเดือดแล้วปิดไฟค่ะ ตักใส่พิมพ์วุ้นกะทิรอจนเซ็ตตัว ตกแต่งด้วยหอมเจียว และเผือกนึ่งสุกกดรูปดอกไม้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วุ้นขนมหม้อแกงเผือก เมนูวุ้นสุดเก๋แสนอร่อย ส่วนใครไม่ได้มาเรียนแต่อยากได้สูตรดีๆแบบนี้ไปต่อยอดสร้างอาชีพ เข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ฟู้ดได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสาร การเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะผงวุ้นตรานางเงือก สนับสนุนคนไทยเรียนจริงรู้จริง มีอาชีพที่มั่นคงค่ะ